แต่สิ่งที่มันจะทำให้เรามีเงินเก็บ มากๆเนี่ยคือเรื่องราวในตลาดหุ้น
อืม
นะคือเรื่องราวในตลาดหุ้นอย่าเล่าต่อ นะฮะแต่
อ่าอาจารย์ถามนิดนึงอยู่ยูเนียนนี่ จนแบบว่า
ผมอยู่สิบห้าปี
สิบห้าปีแล้วไปไหนต่อครับตรงนี้ฮะ
จนเขาไล่ออก
อ๋ออ่ะไล่ออกแล้วไปไหนฮะตรงนี้ฮะ
อยากรู้ไหมทำไมเขาถึงไล่ออกนะ วันหนึ่งที่เขาไล่ออกเนี่ยเขาเปลี่ยน องค์กรเขาเปลี่ยน
อืม
เขามี ดับเบิลยู ไอ คา มา
อ๋อโบรกเกอร์ฝรั่งมา
รถโบรกเกอร์ฝรั่งเข้ามาพอเข้ามาเนี่ยมันจะใกล้วิกฤตแล้ว
อืม
พอจะใกล้วิกฤตแล้วเนี่ย ผู้บริหารเป็นญี่ปุ่น เข้ามาถึงเนี่ยเขาก็เรียกผู้บริหารแต่ละคนเข้าไป ซึ่งรวมถึงผมด้วย
ครับผม
เขาเรียกผมเข้าไปเนี่ย เขาตบโต๊ะก่อนเลยนะตุ้มมีคนแปล นะมีคนแปลซึ่งเป็นเลขาเขาเป็นคนไทย ญี่ปุ่นก็ตบโต๊ะตุ้ม แล้วก็ชี้หน้าด่า
อืม
ด่าผมนะ เขาบอกว่า เขาไม่สงสัยเลยว่า ทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยเจริญ
อ่า
เพราะว่าพนักงานเนี่ยเหล่านี้เนี่ย ทำงานเนี่ยให้ผลตอบแทนบริษัทเนี่ย ติดลบ
อ๋อ
เขาดูจากอะไรฮะ
ไม่รู้เขาบอกว่าติดลบนะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำงานนะอย่างน้อยห้าเท่า
โอ้โห
แต่คุณทำงานกันติดลบ เขาไม่สงสัยเลยว่า
อืม
ทำไมพวกคุณต้องโหนรถเมล์มาทำงานเขาไม่สงสัยเลยทำไมพวกคุณต้องเช่าบ้านเขาอยู่
อืม
อืม
ผมก็บอกคนที่แปล เฮ้ยน้องเดี๋ยวช่วยแปลตามที่พี่พูดเลยนะอย่าดิ้นนะเอาตามที่พี่พูด
อืม
ผมก็ตบโต๊ะบ้างตุ้ม ญี่ปุ่นมันก็ตกใจ <laughs> เออผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณเข้าใจผิด นะผมทำงานเนี่ยนะมากกว่าคุณหลายเท่า ผมให้ผลตอบแทนบริษัทนะเกินกว่าสิบเท่าของเงินเดือนผม
อืม
ผมบอกงี้นะผมมาเช้ามาเช้ากว่าคุณด้วย นะแล้วผมก็กลับดึกผมก็บอกเขาอย่างนี้นะผมไม่เคยลาพักร้อนไม่เคยอะไรนะ ผมไม่ได้เช่าบ้านใครอยู่นะผมมีบ้านของผมเอง
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ขับรถญี่ปุ่นนะ ผมมีรถเบนซ์ขับ
อืม
ในสมัยนู้นมีรถเบนซ์แล้ว
อ่าครับผม
นะ ผมก็บอกว่าผมผมขับรถเบนซ์ ก็บอกมันว่าเฮ้ยคุณคิดผิด ที่คุณพูดกับผมอย่างนี้อ่า พอเสร็จปุ๊บนะมันไล่ผมไม่ออกจากห้องมัน
อืม
ผมก็เดินออกจากห้อง พอนั่งยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยซองขาวมาแล้วไล่ออก
<laughs>
ผมก็ออก
อืม
พอออกมาจากบริษัทหลักทรัพย์ยูเนียนผมก็ไปอยู่บริษัทพิรกีนิธิ เขาก็ซื้อตัวไปเลยก็บอกอ้าวหนุ่ยมานะผมก็ไปโอ้โหไปเขาให้เงินเดือนตั้งเยอะ
อืม อืม
โอ้โหโลกมันกว้างใหญ่มากนะ
ครับผม
ผมทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์ยูเนียนมาสิบห้าปีด้วยความรักของเจ้านาย นะเขาก็จะเรียกใช้ผมซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังติดต่อกัน
อืม
แล้วเจ้านายก็ยังเรียกใช้อยู่
อืม
นะเราก็มีความภูมิใจในความไว้เนื้อเชื่อใจของเจ้านายนะ
อืม
แต่การทำมาหาเงินในตลาดหุ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีมิติของมันที่มีอยู่มากมาย
อืม
แต่เพียงว่าเราจะไขว่คว้าหาโอกาสนั้นได้หรือเปล่า
อืม เอ๊ะบริษัทโบรกเกอร์สุดท้ายที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ย
ได้ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็อ่ะแขวนนวมเนี่ยคือบริษัทหลักทรัพย์อะไรฮะ
อ่าฮะ บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส อ่านะ
อืม
เดี๋ยวเล่าต่อนะ มาถึงเรื่องวิธีการหาเงินอยากฟังไหมในตลาดเนี่ยเขาหาเงินอย่างไร นะ อะไรที่มันเป็นเงินในอากาศเนี่ย นะมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ย มันมีเยอะแยะ
อืม
นะ ผมได้เงินก้อนแรกมาเนี่ย เป็นการจับช้างชนช้าง
อืม
มโหฬารมากเลยนะแต่ผมเพียงแค่ผมไม่ได้ถ่ายซีล็อกเอาไว้ ถ้าผมถ่ายซีล็อกไว้นะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่มันไอ้นั้นมาก วันหนึ่งธนสยามเอ้ยขอโทษบริษัทหลักทรัพย์ธนสยามเนี่ยเขาเป็น underwrite ของหุ้นตัวหนึ่งคือหุ้นบีแลนด์
อืม
มีการปิดป้ายประกาศเลยบอกว่าเจ้าของบีแลนด์เนี่ยต้องการซื้อหุ้น ราคาสูงกว่า ไอ พี โอ
อืม
ที่กระจายในตลาดเนี่ย
อืม
ซื้อคืนหมดเลยใครอยากจะขายนะราคา โอ้โห ไอเราก็เห็นโอกาส
อืม
นะ ใครที่มีหุ้นบีแลนด์เยอะที่สุด
อืม
ปรากฏว่าเป็นเจ้าสัวแบงก์กรุงเทพ
อืม
อืม
มีหุ้นนี้เยอะที่สุด เราก็ connect เลยนะว่า ใครที่รู้จักเจ้าสัว ที่จะพอรู้จักกับเราได้บ้างปรากฏว่าเราก็
อืม
ก็ค้นพบ ว่าท่านผู้นี้เนี่ย รู้จักเจ้าสัว
อืม
ก็เลยบอกท่านครับ นะทราบว่าเจ้าสัวมีหุ้นนี้ นะผมว่าเจ้าสัวขาย นะพี่ช่วย ติดต่อหน่อย เขาโอเคนะเขาช่วยผม
อืม
ติดต่อให้ผมขึ้นไปหาเลขา ของเจ้าสัวอยู่ชั้นอะไรจำไม่ได้แต่ที่ตึกแบงก์กรุงเทพเป็นสำนักเลขาเลยผมขึ้นไป นะเขาบอกว่า ใบหุ้นเตรียมพร้อมแล้ว
อืม
ทั้งหมดล้านหุ้นล้านหุ้นเลยนะแต่เป็นใบเดียวนะล้านหุ้นเลยนะ
โอ้โห เออครับผม
โทรไปที่บีแลนด์ตรงแถวประตูน้ำ บีแลนด์บอกถ้ามีใบหุ้นมาเลย
อืม
อืม
และจะเอาเช็คไปให้เอาเช็คไปแลกกันระหว่างนั้น ผมก็เอาละสิปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ทำยังไงถึงจะเอาใบหุ้นออกมาได้ เราไม่มีเช็คอ่ะ
เออ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม
<laughs> ใครเชื่อใจนะเอางี้แล้วกันนะ
ใครจะเชื่อใจนั้นก็เลยต้องบอกท่านท่านที่ติดต่อท่าน ขอขอขอใบหุ้น <laughs> แล้วเอาไปได้ไหม ท่านบอกได้ท่านโทรไปที่โน่นที่นู่นให้
อ๋อ
อืม
ผมเนี่ยถือใบหุ้นนะ ใบละล้าน ไปที่ บีแลนด์ที่ตรงแถวประตูน้ำยื่นหมูยื่นแมวกับเขาบอกว่าเสียดายไม่ได้ถ่ายซีล็อกเอาไว้
โอ้โห
เป็นการจับช้างชนช้างเลยฮะ
อือหือ
อืม
สิ่งที่เราได้มาคืออะไรส่วนต่าง
อ่าฮะ
โอ้
ส่วนต่างตั้งเยอะนะฮะ กรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอีกหลายกรณีเช่น มีแขกกลุ่มแขกเขาต้องการหุ้นรามาทาวเวอร์ นะต้องการซื้อนะในราคา เท่านี้นะเราก็ไปหาจากบนแผนฟื้นฟู
อืม
ที่เขาต้องการขายเป็นจำนวนเบ้อเร่อเลย
อืม
อืม
นะ confirm ไป confirm มาเอา เอามาเสร็จปุ๊บเอาเราขอเช็ค ขอเช็คเขาก็ให้เช็คมาแต่เขา ขีดขีดนี่ก่อนขีดก้อมก่อนเอาเช็คไปให้นู่นเอานี่เอาหุ้นมาเราได้ส่วนต่าง
ขีดคอมมานะ
วิธีนี้เป็นวิธีการหาเงิน นะจนปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามันก็มีอย่างนี้นะ
อ่าคล้ายๆอย่างเงี้ยนะเออ
เอ่อที่ที่มันพอมองเห็นอะไรที่มันเป็นโอกาสได้อีกมากมายเยอะแยะนะครับ
อืม
ผมทำมาหาเงินเนี่ยก็เก็บเงินสะสมมาเรื่อยๆนะเก็บเงินสะสมมาเรื่อยๆทั้งทำงานประจำทำงานหนังสือพิมพ์
อืม
ทำงานทีวี นะฮะ ทำพ็อกเก็ตบุ๊ก นะ ทำจิปาถะอะไรก็ตามแต่ที่ได้เงิน ก็เก็บเงินใส่กระเป๋า
ไม่แปลกใจนะที่ตั้งแต่เด็กๆนี่ขยันมากเลย
อืม
ผมไปอยู่พีรกีนิธิเราบอกนิดหนึ่ง ช่วงปี สี่สิบ ทุกอย่างล่มสลายหมด
อ่า
อืม
นะทางพีรกีนิธิเขาก็
บาทลอยตัวนะ
ผู้ถือหุ้นที่ฮ่องกงเขาก็ เขาก็ไม่ลงทุนแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็ลอยแพกัน
ครับผม
พอลอยแพกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย เราก็เราก็หางานใหม่ทำบังเอิญเนี่ยทางด้านหลักทรัพย์แอคคินสันเขารู้ว่าผม ผมผมผมว่างงานแล้ว
อืม
เขาก็เลยมา เฮ้ยหนุ่ยลงมาทำด้วยกัน ผมก็ลงไปทำที่บริษัทหลักทรัพย์แอคคินสัน
อืม
เงินเดือนเคยกินสองแสนกว่าบาท พอมาถึงแอคคินสันเขาให้สองหมื่นบาท แต่ตอนนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเจอวิกฤตแต่แอคคินสันมันเป็นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมันไม่ล้ม
อ่า
อืม
นะมันไม่ใช่เงินทุน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่บงลเนาะอ่าครับผม
ไม่ใช่บลงนะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกบอกว่าเฮ้ยหนุ่ย นะคุณเอาเงินเดือนไปสองหมื่นนะ
อืม
นะแล้วก็ช่วยกันทำก่อนเราก็โอเค แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะให้ผลตอบแทนในรูปของ profit sharing
อืม
อืม
นะฮะคุณทำมากคุณได้มาก
อืม
ตอนสมัยนู้นเนี่ยในปี สี่สิบ เนี่ย ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยล้านละ ห้าพัน บาท ล้านละ ห้าพัน บาทนะ
ครับผม
เขาให้ค่าคอมคืนเราเนี่ย บริษัทขอยี่สิบเท่านั้นเอง
อืม
อืม
ให้เราแปดสิบ
โอ้โห
อืม
เฮ้ย
เยอะนะ
คุณท้าทายผมมากนะ <laughs> ผมไม่ต้องการเงินเดือนแล้วแต่ผมต้องการในสิ่งที่ มันท้าทาย
อ่าครับผม
อืม
วิธีของผมง่ายนิดเดียวนะฮะ ตอนนั้นผมจัดอยู่คลื่นร้อยหนึ่ง จัดกับพี่วีระเขา
อืม
อืม
นะ วิธีการหาลูกค้าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับผมเนื่องจากว่า ทุกโบกหลายโบกมันล้ม
อืม
ลูกค้าเคว้งคว้างไม่รู้จะไปไหน
อืม ครับผม
ผมก็เพียงแค่ออกรายการวิทยุของผม นะว่า นักลงทุนท่านใดที่นะหวังจะ เปิดพอร์ตซื้อขายหุ้น ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใด
อืม
เพียงแต่ท่านมีบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน
อืม
อืม
มาเปิดที่หลักทรัพย์แอคคินซัน
อืม
ผมให้บริการ
ครับผม
มากันเต็มเลยโอ้โหแน่นหลักทรัพย์แอคคินซันเลย มามา ผมมีเจ้าหน้าที่อยู่ สี่ห้า คนไม่ทัน ผมต้องทำงานรับโทรศัพท์ สองสาม สาย สองสาม
อืม
สายผมพาคนไปจัดสัมมนาที่เขาใหญ่ ตอนช่วงที่ดัชนีมันสองร้อยจุด ผมบอกว่าทุกคนเตรียมตัว ยังจำได้ทุกคนเตรียมตัว ตลาดหุ้นนะมันจะทะยานอย่างนี้
อืม
นะ จะทะยานอย่างนี้นะเตรียมตัวรวยนะ แล้วก็ให้เหตุผลเขาปัจจัยประกอบอะไรเงี้ย สุดท้ายมันมาจริงๆตามที่เราคาดหวัง
อืมครับผม
ตอนนั้นนะลูกค้าที่อยู่ในสายเราก็ต่างก็ก็ได้แต่สิ่งที่เราได้ก็คือว่าลูกค้าเทรดหุ้นกันสนุกเลย
อ๋อช่วง
อืม
ของเราได้แปดสิบเนี่ย โบรกเกอร์ได้ยี่สิบ
<laughs>
ล้านละห้าพัน คุณลองคิดดูเดี๋ยวเราจะรับได้เท่าไหร่
อืม
โอ้เงินเต็มกระเป๋าเลย
ครับผม
สุดท้ายผู้บริหารแอคคินซันบอกว่าเฮ้ยอาจารย์สิปปกร <laughs> คุณขึ้นมาเป็นผู้บริหารดีกว่า
<laughs>
<laughs> แกเอาลูกค้าเราไปกระจายให้กับคนอื่นก็หมด
อ๋อ
อืม
เราก็ไม่ว่ากันนะเราก็ไปเป็นผู้บริหาร จากนั้นผู้บริหารของแอคคินซันก็บอกว่า เฮ้ยเราจะไปเปิดบริษัทหลักทรัพย์อีกบริษัทหนึ่งแต่ ไปลุยกันในแง่ของ ไอ บี
อืม
ก็คือพาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดอาจารย์สิปปกรเนี่ยเป็นคนที่คนรู้จักเยอะ
อ๋อ
อืม
นะคุณไปเป็นตัวหัวหอกหาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาด
อืม
อ่าทำแบบเดิม
ตอนนั้นผมก็มีงานที่ทำอยู่หลายด้าน หนึ่งทีวีที่ช่องห้า
อืม
จัดรายการวิทยุที่ร้อยหนึ่ง
ครับผม
แล้วเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่กรุงเทพการบัญชี
อืม
นะก็ทำหลายอย่าง ไอ้ไอ้ไอ้ผู้บริหารผมก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ ไอ้งานข้างนอกเนี่ยลดลดหน่อยได้ไหม
อืม
แล้วเพื่อที่จะลุยบอกเลยลดไม่เอานั้นลดกูอยู่แอคคินซันเหมือนเดิมก็บอกไม่เอานั้นก็ไปอยู่ ไอ บี ด้วยกัน
อืม
ก็เลยไปอยู่บริษัทหลักทรัพย์ ไอ บี แต่ต้องมีสัญญาเซ็นกันนะ เขาก็ให้เซ็นสัญญาว่าถ้า บริษัทหลักทรัพย์ ไอ บี นั้นสามารถที่จะทำมาหากำไรได้ แล้วนะนำเข้าตลาดได้ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ผู้ถือหุ้น
อืม
ในสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
อืม ครับผม
โอ้มันแรงปลุกใจ
อืม
เราก็เอาเซ็นสัญญาแล้วก็ไปอยู่บริษัทหลักทรัพย์ ไอ บี
อืม
ผมเป็นคนหาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทนะ หลายบริษัทเข้ามานะไม่ว่าจะเป็น บี ดับเบิลยู จี นี่ก็ใช่นะตอนสมัยนู้นนะ
อืม
ก็หลายๆบริษัทสาลี่อุตสาหกรรม
อืม
อ๋อ
พี่สาธิตนะ
ครับผม
ก็ก็ไปกันมามาจดทะเบียนกันเออมามาให้เรา นำหุ้นเข้าตลาดนะครับ อยู่ไม่นาน นะ สุดท้ายเขาไล่ออกอีก <laughs> ก็ไล่ออกก็มีเรื่องนะที่เขาไล่ออก ก็คือ ผู้บริหารของซาฟารีเนี่ย ก็เป็นคนที่รักชอบพอกันค่อนข้างมากด้วยนะ เพราะว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยเขาเคยให้ผมเปิดตลาด ของภูเก็ตแฟนตาซี
ครับผม
พานักลงทุนเนี่ย ขึ้นรถนะซาฟารีเนี่ยสิบคัน
อืม
นักลงทุนนะแฟนคลับเราเนี่ยพากันนั่งเป็นขบวนยาวเลยนะไปภูเก็ต นะเป็นการเปิดเส้นสายของการท่องเที่ยว
อืม
นะ ที่เจ้าของซาฟารีเขาเป็นคนเนี่ยรักชอบพอกันมากเลย วันหนึ่งเขาโทรมาหา เขาบอกให้เขาให้เราเรียกเขาเฮียใหญ่ เขาก็บอกเฮียใหญ่ คิดว่า อาหนุ่ยนะ เป็นคนดีแต่ก็ต้องดูคนข้างๆนะ ดูแล้ว มันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้เราก็บอกเฮ้ยเฮีย ทุกคนดีหมดอ่ะทุกคนทำงานหมดอ่ะนะ ผมว่าเฮียประคับประคองกันนะแล้วก็ ให้บริษัทองค์กรมันไปได้ไกล เฮียแกบอกโอเคฮะอ้วบอกลือเท่านั้นแหละ
อืม
สุดท้ายพออีกวันหนึ่งโดนไล่ออกก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ
<laughs> หาว่าเรา เราไป ไปเข้าข้างอีกอีกอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
เราก็ออกมาก็ไม่เป็นไรนะ แต่แกก็ ก็ดีนะดีเพราะว่าแกให้ผลตอบแทนที่เราตกใจเนี่ยหลายเดือนนะ ก็เป็นเงินก้อนค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
อพอพอได้เงินก้อนนั้นมาอีกไม่กี่วัน พวกที่นั่งบริหารกันอยู่ก็โดนเขาไล่ออกเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ก็ออกมาแต่นี้ตกงานแล้วครับ ไปไหนไม่ถูกแล้วครับ
อืม
นะตกงานแล้วแต่ตกงานก็ยังพอมีสิ่งที่คิดว่า
อืม
ความมุ่งมั่นอยากจะเป็นเจ้าของโบกกันละ นะแต่โบกเนี่ยมันเหลือแค่โบกเดียวนะ ก็คือโบกของต่างประเทศ ชื่อว่าฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ นะครับ เราก็ อยากจะได้โบรกนี้ กับเพื่อนก็เลยบอกว่านั่นเราไปฮ่องกงกันดีกว่า ไปนี่ไม่ได้ไปตกติดติดต่อหรือตกลงอะไรกับเขานะ ไปเที่ยวกันเฉยๆอ่า พอไปเพื่อนมันก็พาไปชี้เนี่ยห้องตึกฮ่องกงเองเจียงไฮ้ นะมันมี license ของบริษัทค้าหลักทรัพย์ นะเรารอความหวังจากที่นี่ที่เดียวนะ
อืม
เราก็บอกโอเค นั่นพาเราไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมหน่อยสินะเขาก็พาไปไหว้
อืม
เราก็ขอความ สมหวังนะแล้วเราก็จะไม่ทานเนื้อทานอะไรเราก็ว่าไปของเราไป
ครับผม
สุดท้ายพอกลับมาเมืองไทย นะ เพื่อนฝูงก็โทรมาเฮ้ยอาจารย์หนุ่ยเอาโบรกเกอร์ไหม เราบอกเฮ้ยน่าสนใจก็บอกมีโบรกเกอร์อันหนึ่งที่จะขาย ก็เลยถามเพื่อน เพื่อนบอกเฮ้ยเอาสิเอาสิ ก็เลย เอากัน แต่มันต้องประมูลแข่งกับเขานะ
อืม
อืม
นะตอนนี้เราก็เลยต้องรวบรวมเงิน คาดการณ์กันก่อนว่าโบรกนี้เนี่ยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ก็คาดการณ์กันว่าจะต้องใช้เงินอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย ล้าน
อืม
ก็เลยรวบรวมเงินกันผมก็อยู่ข้างหนึ่ง ที่ไปคุยกับพันธมิตรของผม
อืม
เพื่อนก็อยู่อีกข้างหนึ่ง
ครับผม
ที่ไปคุยกับพันธมิตรของเขา
อืม
สุดท้ายรวบรวมกันเงินได้ นะครบตามเป้าหมายก็เลยไปร่วมประมูลกับเขา ชนะคนอื่นเจ็ดล้านบาท
อืม
ได้ทำโบรกเกอร์ขึ้นมา
ครับผม
เราสร้างโบรกเกอร์ชื่อว่าโบรกเกอร์ทีเซก ตอนนั้นเพื่อนก็เป็นผู้บริหารนะ ไอ้เราก็เป็นรองเขาลงมา ทำไปทำมาเราก็คิดว่าเราเป็นขุนพล เราก็ประกาศตัวเอง นะลูกค้าเข้ามา เลี้ยงคนแปดสิบกว่าคนอยู่ในบริษัทกัน ก็ทำไปทำมาทำไปทำมา สุดท้ายเราก็เด้งออกจากวงการ นะเด้งออกจากวงการเพราะว่า ตอนที่สู้กันเนี่ย ในเกมของการสร้างลูกค้า เราก็บอกเพื่อนๆไง เอ้ยน้องช่วยพี่หน่อยมาทำ volume หน่อย น้องช่วยหน่อยช่วยหน่อย ก็ไปบอก พวก เจ้าของ Traffic Corner นะ
อ๋อ
เจ้าของ Traffic Corner เขาก็บอกเอาช่วยพี่นะ ช่วยพี่เขาก็โอเคช่วย พอช่วยเสร็จปุ๊บผมก็ไปบอกลูกค้าเอ้ยลูกน้องที่เป็น marketing เฮ้ยหา no money เอาไว้นะนะเออจะได้เดี๋ยวเขาส่งออเดอร์มาให้
ครับผม
คุณก็จะได้ profit sharing จะได้ได้ volume ด้วยกัน
ครับผม
สุดท้ายไอ้ไอ้ไอ้ no money มันก็ซื้อขายหุ้นแต่มันซื้อขายไม่เป็นอีท่าไหนก็ไม่รู้
ก็เจอกลตเขา
นะ กลตเขาเลยมอง
อืม
<laughs> มองดูว่าผิดผิดปกติไปหน่อยหนึ่งนะ พอเราบอกว่าอ้าวนะน้องถ้าอยากจะได้ volume นะก็หา no money มา เขาก็หา
ครับผม
no money ซึ่งเป็น ญาติพี่น้องมา ก็เทรดหุ้นไปเทรดหุ้นมาอีท่าไหนกลตเขาเห็นว่ามันผิดปกติ
อืม
นะเพราะว่าเขาเทรดไม่ค่อยเป็น
ครับ
นะพอเสร็จสรรพเรียบร้อยกลตก็เรียก marketing เข้าไปถาม ว่าลูกค้านี่คุณได้มายังไงสุดท้ายลูกค้าบอกว่าเป็นญาติกันกับ marketing marketing ก็บอกว่าอาจารย์สิปปกรแนะนำให้หา no money มานะกลตก็เรียกอาจารย์สิปปกรไป
ครับผม
อาจารย์ทำอย่างนี้ไม่ได้นะนะเพราะอาจารย์เป็นผู้บริหาร เราก็บอกครับผมนะ เขาบอกผิดนะผิดครับนะ เขาเลยบอกขอปรับห้าแสนนะเราก็บอกครับผมปรับห้าแสนกลตก็ปรับไปห้าแสน
ครับผม
เราเวลาผ่านไปปีหนึ่ง เขาก็มันก็ลงโทษทางด้าน ค่าปรับไปแล้วต่อไปก็ลงโทษวินัยเขาก็บอกว่าสิบปี
โอ้
อายุเราห้าสิบพอดีตอนนั้นสิบปีกลับมาอีกทีก็หกสิบแล้วกลับมาไม่ไหว
ครับผม อ่ะนั่นคือวิธีของนะอาจารย์สิปปกรนะฮะเรียกว่าโอ้โหเรียกว่านะ จากรุ่งเรืองนะในธุรกิจหลักทรัพย์นะจนมาตกมาตายนะเรื่องของหุ้นหุ้นนะเรียกว่าโดนแช่แข็งไปสิบปีนะก็ถือว่าเป็นการปิดฉากบริบทนะต้องบอกเลยว่า ชีวิตนะในการทำ อุตสาหกรรมหลักทรัพย์แต่ก็พอสิบปีมาแล้วนะผมเชื่อว่า อาจารย์ก็เข้ามาสู่แวดวงค้าหุ้นกันอีกรอบหนึ่งต้องบอกเลยว่ามาอีกหนึ่งมิตินะแต่ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า สาหัสสากรรจ์ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เขากำลังสู้กับโรบอท
อ่าใช่
เออนะ
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาคุยกัน ว่าที่อาจารย์หนุ่ยเคยบอกว่าวันนี้ robot เข้ามาแล้วมีบทบาทกับในตลาดหุ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันใน อี พีหน้าครับ
ครับผมอี พี นี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ